แต่มันน่าสนใจต่อจากนี้นะครับดูให้ดีนะฮะนี่ฮะแล้วเขาได้ทำการเลื่อนลงมาแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ
ร้าน William Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผล Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ รับฟาร์ม ถ้าสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ True Triple Katana นะครับหรือ 3 ดาบของโซโรนั่นเองนะครับก็ปกตินะครับผมนะเป็นดาบที่ไม่มีคนใช้อยู่แล้วนะครับเป็นระดับถึง mythical เลยนะฮะระดับความหายากนะครับความ rare นะครับก็อยู่ในระดับ mythical นะครับเป็นดาบที่ทำยากมากนะครับแล้วก็ เสียเงินจ่ายมาก็มากเหมือนกันนะครับผมเล่มละ2ล้านเลยนะครับแล้วอยู่ในระดับเดียวกับ mythical นะครับซึ่งเป็นดาบชนิดเดียวกับ mythical ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับพูดตรงๆว่าไม่มีประโยชน์นะฮะใครจะว่าพี่ยังไงก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวคือมันไม่มีประโยชน์นะฮะมันสวยนะครับมันเท่นะฮะแต่ว่า damage ก็ไม่จัดเท่าไหร่นะครับเรื่องของการฟาร์มก็ไม่ค่อยดีอีกนะฮะเป็นระดับ mythical ที่ห่วยมากๆเลยนะครับและแล้วนะครับผมวันนี้มันก็มาถึงนะครับ Katana V2 นะฮะแต่นะครับผมเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมานะครับของต่างประเทศนะครับหรือว่าเจ้าของแอดมินหรือว่าเป็นของใครก็ไม่รู้นะฮะเขาได้โพสต์คลิปหลุดออกมานะครับว่าเหมือนจะมี Katana V2 ด้วยนะครับน่าจะมี V2 ตั้งนานแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นดาบที่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับแล้วมันเป็นถึงระดับของ mythical เนี่ยแหละมันทำให้มันรู้สึกแบบว่าท้อนะครับคือแบบมีดาบแต่ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยพี่ว่า V2 มันน่าจะมานะครับแต่ V2 ว่าน่าจะมาเนี่ยพี่ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับอาจจะเปลี่ยนสีดาบหรืออาจจะเปลี่ยน skill ใหม่หรืออาจจะต้องอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆคิดยังไงกับ True Triple Katana ที่มันกำลังจะมาเป็น V2 นะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคิดว่ามันจะมีหรือไม่มีหรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่การคาดเดาหรือว่ามันเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่ามันจะมีจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะหาว่าพี่พูดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูคลิปกันนะครับว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมอาจจะโมโนไปเองหรืออาจจะคิดไปเองหรือว่าอาจจะเป็นความจริงนะครับในอัปเดตหน้านะครับผมไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปฮะโอเคครับผมเราก็ตัดมาที่หน้าวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเขาได้โพสต์ออกมานะครับเมื่อวันที่1ก็คือว่าเมื่อวานนี้เองนะครับนะเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับเขาบอกประมาณนี้นะฮะแล้วมาดูว่ามันถึงเวลาแล้วอะไรยังไงนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะมาดูกันครับเขาเข้ามาในช่อง Inventory นะครับแล้วเขาก็พิมพ์คำว่า dark นะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ฮะไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรกันหรือเปล่านะมันเขียนว่าmythical อันนี้คือ Triple Dark Blade นะครับอันนี้เป็นดาบของ GM อยู่แล้วนะครับพี่เชื่อว่ามันไม่เอามาในเกมแน่นอนมันเป็นดาบที่เติมเนาะมันเป็นดาบยูรูดำนะครับไม่น่าจะเอามาในเกมไม่น่าจะเอาเข้ามาในเกมจริงนะฮะอันนี้พี่ว่าไม่น่าสนใจตรงนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่มันน่าสนใจต่อจากนี้นะครับดูให้ดีนะฮะไปดูกันครับ นี่ฮะแล้วเขาได้ทำการเลื่อนลงมาแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับพิมพ์คำว่าคาตานะนะครับ ซึ่งคำว่าคาตานะนะครับพี่จะบอกเลยนะครับว่าคำว่าคาตานะเนี่ยดาบที่มีคำว่าคาตานะอยู่ในชื่อนะครับมีไม่กี่เล่มนะครับก็คือดาบระดับ common นะครับที่มันเป็นสีฟ้านะฮะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็มันอยู่ในระดับ common แล้วก็เป็นดาบเล่มเดียวนะเรียกว่าคาตานะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ triple Katana นะครับก็คือ3ดาบนั่นเองนะครับแต่เป็นระดับ common นะฮะ uncommon นั่นเองนะครับแล้วก็มีระดับอีกระดับหนึ่งก็คืออาจจะเป็นระดับแบบอัน no common หรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะที่มันเป็นรูปสีฟ้าเนาะมี2เล่มนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นระดับ mythical ก็คือ True Triple Katana นะครับน่าจะเชื่อมโยงกันก็คือตรงนี้แหละนะฮะก็คือน่าจะเกี่ยวกับคำว่า V2 หรือเปล่านะครับแล้วเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับอย่างน้อยพี่คิดไว้แล้วหนึ่งนะครับน่าจะมีเอ็นมะแน่นอนนะครับและน่าจะเป็นทางด้านของทูชิตะหรือเปล่านะครับเป็นดาบที่2นะครับส่วนเล่มสุดท้ายเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับอัปเดต17 หรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะใช้ดาบที่มันเก่าๆแล้วมาทำเป็น rework ใหม่มาเป็นดาบ3ดาบอีกอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับว่าความน่าจะเป็นเนี่ยน่าจะมีดาบอะไรบ้างนะครับผมนี่เป็นเพียงการคาดเดานะครับหรือว่าจะมีจริงก็ได้นะครับเพียงแค่สันนิษฐานเท่านั้นเองนะครับพี่ยังไม่กล้าด่วนสรุปว่ามันคือ V2 นะฮะแต่ก็น่าสงสัยแล้วมันเป็น sneak peek หรือว่ามันเป็นข้อมูลที่เราควรที่จะแบบรู้ก่อนอะไรก่อนอย่างนี้มันจะได้แบบเตรียมตัวทันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการคาดเดาแล้วก็สันนิษฐานไปนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงขึ้นมาเนี่ยน้องๆพอจะคาดเดาได้ไหมครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปใหม่บ้างนะครับอาจจะเป็น skill ใหม่หรืออาจจะเป็นทางด้านของสีใหม่อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ลองจินตนาการไปแล้วก็ลองเพ้อๆลองมโนไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ